สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ Mochi Bread นะคะ เป็น ขนม ประเภทหนึ่งนะคะของเกาหลี ลักษณะของวิธีการทำจะคล้ายๆกับ เอแคร์นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งขนมปัง แป้งมัน นม ไข่ไก่ เนย เกลือ น้ำตาล และก็งาดำนะคะ อันดับแรกเลยก็คือร่อนแป้ง ขนมปังนะคะ พักไว้ก่อน ร่อนแป้งขนมปังนะคะ พักไว้ก่อน ร่อนแป้งขนมปังพักไว้นะคะ ไข่ ตีพอ แตกผสมเข้ากันนะคะ นี่นะคะ ตีพอแตกเข้ากันนะคะ แล้วก็ในส่วนผสมนะคะ ใช้ เตรียมหม้อนะคะที่สำหรับจะต้องตั้งไฟนะคะ ใส่นม เนย น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ นำขึ้นตั้งไฟ ไม่ต้องแรงนะคะ ไฟอ่อนปานกลางนะคะ นี่นะคะนำ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่อยๆรอให้ ร้อนนะคะ รอให้ส่วนผสม เนยละลาย เข้ากันกับนม น้ำตาลละลายหมดนะคะ แล้วก็เริ่มเดือด น้อยๆ เดือดริมขอบหม้อนะคะ เดี๋ยวดู ในคลิปนะคะ นี่นะคะ สังเกตดูนะคะ ควันเริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ ก็ให้ใส่แป้งลงไป ใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ทั่วนะคะ ให้แป้งสุก คนเร็วๆนะคะ จนหมดเม็ดแป้งขาวนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ยกลงจากเตานะคะค่ะ พอเอาแป้งลงแล้วนะคะ ก็เติมแป้งมันลงไปค่ะ ก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งผสมกันค่อยๆนวดไปนะคะ จนแป้งเข้ากันดีนะคะในส่วนนี้ใครจะใช้เครื่องตีตีก็ได้นะคะตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนใช้เครื่องตีตีแทนนะคะ มันจะมีความหนืดมากนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆบี้ ใช้ไม้พาย คน ค่อยๆคนไปนะคะ อีกนิดนึง ค่ะ ใช้ตีผสมกันนะคะ จน แป้งได้เนื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ จะเป็นหยดเป็นรูปตัววีอะค่ะ เนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกับ ขั้นตอนการทำ เอแคร์นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็เติม งาลงไป เคล้า คนผสมให้เข้ากัน นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เนื้อแป้งที่ผสม จะหยดเป็นรูปตัว V นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการบีบและอบนะคะ นี่นะคะนำแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ตักใส่ถุงบีบนะคะ อันนี้ใครจะใส่หัวบีบหรือหัวบีบกลมหรือยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าเราจะทำแค่ให้มันเป็นกลมๆเหมือนโมจินะคะ ก็อาจจะตัดแค่ ใช้แค่ตัว ถุงเปล่านะคะ ไม่ได้ใส่หัว แล้วก็บีบ ลงถาดอบนะคะ นะคะบีบ เผื่อมันพองด้วยนะคะ ห่างกันนิดนึง แล้วก็ ใช้พายก็ได้นะคะ แตะ กดลงนิดนึงนะคะ ตกแต่ง เพราะแต่ว่าเดี๋ยวพอมันอบแล้วมันก็จะยุบตัวลงเองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ ที่ไฟ 180 ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราดูตอนอบกันนะคะ นี่นะคะ นำเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ 180 เป็นเวลา 20-25 นาทีนะคะ ให้สังเกตดูจากสีของขนมนะคะ ว่า สีขนม เหลืองสวยหรือยังนะคะ สีประมาณเอแคร์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนขนมใกล้จะสุกอีกทีนะคะ